วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาเยี่ยมเด็กๆอีกแล้วค่ะ แม่กิ่งขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์มากนะคะ ที่ ซื้อบ้านมาให้เด็กๆ เด็กๆมีของเล่นใหม่อีกแล้ว ได้บ้านหลังงาม แล้วก็ มีของมาฝากด้วย มีทั้งไผ่ทั้งอาหาร หลายอย่างเลยค่ะ มีกระบะด้วยนะลูก ได้กระบะสีชมพูเลย ไหน สาวน้อยถุงทองกินไผ่ใหญ่เลยเหรอลูก โอ้ กินไผ่ใหญ่เลย ขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์มากนะคะ ที่เมตตาเด็กๆบ้านแม่กิ่ง บ้านหลังนี้ท่าทางเด็กๆจะชอบค่ะ มีที่หลบ หลบ คนหลบ หลบแสงด้วยนะลูกเนาะ ส่วนสาวน้อยคนนี้กินไผ่ตลอดเลย กินไม่หยุดเลยลูก ฮะ ปีนขึ้นไปกินอ่ะ ยืนกินข้างล่างไม่ได้เหรอลูกถุงทอง ฮะ ยืนกินข้างล่างไม่ได้เหรอลูกหืม ส่วนสองหนุ่มคนนี้ อ๋อ มานอนเรียงกันอยู่ตรงนี้เลย นอนเรียงกันอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม เด็กๆชอบค่ะ เขาได้ไปซุกตัวข้างใน เอ๊ะ แล้วใครซุกตัวอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ มีใครซุกตัวอยู่ในนั้นไหมนะ เหมือนจะมีอยู่นะ น่าจะเป็นทองสุกค่ะ น่าจะเป็นทองสุกอยู่ในนั้น ทองสุกน้องจะชอบค่ะน้องจะชอบอยู่ข้างใน หลบมุมอยู่ข้างใน หนูมีบ้านใหม่สองหลังแล้วนะลูก โอ้ มีบ้านหลายหลังเลย เด็กๆ กลุ่มนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเจอคุณเอกสิทธิ์เมตตา คุณเอกสิทธิ์ได้ไปเจอ และได้เอามาให้แม่เลี้ยงดูแล ไม่งั้นก็ได้เป็นเด็กนอนใต้ท้องรถกันไปแล้ว เด็กพวกนี้ ถือว่าเป็นบุญของหนูนะลูก ที่ได้เจอแต่ผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตา เป็นบุญของเด็กๆและเป็นบุญของแม่กิ่งด้วยนะคะที่ได้เจอผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตา ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เมตตา ขอบพระคุณค่ะ